สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือสารสวนชวนชิดสิกิใจ สามวันนี้ยังคงนำข้อมูลข่าวสารว่าด้วยการศึกษาของนักเรียนอนุบาลยโสธร ว่าด้วยงานตามโครงการเปิดประตู สู่สถานศึกษาหรือเรียกว่า Open House ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ สี่ ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงนี้มีบุคคลสำคัญมาจากส่วนกลาง คือท่านดรศิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ ท่านเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี ของกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ท่านให้เกียรติ มาเยี่ยมอนุบาลยโสธรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านมีความประสงค์ที่จะเยี่ยมหนูหนูนักเรียน <laughs> มีความต้องการจะเยี่ยมเด็กๆนะครับ เรียกว่า ท่านมีเมตตา อุตส่าห์เดินทางมาจากภาคกลางจากกทม ซึ่งท่านเดินทางมาถึงอนุบาลยโสธรเนี่ย ในช่วงประมาณ สิบโมงเช้ากว่าๆ สิบเอ็ดโมงประมาณนี้นะครับ นะ ท่านที่เคารพ ที่ท่านเห็นนี้ นี่คือรถตู้ ซึ่ง นำท่าน ดรศิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี ของกระทรวงศึกษาธิการ ท่านมาถึงแล้วนะครับ พอท่านย่างก้าวเข้ามาสู่บริเวณโรงเรียนก็มี บุคลากร ผู้มีเกียรติทุกท่านไปต้อนรับท่านนะมีท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียน นะ ท่านผอ.รัตนะแสงทองทิพย์ พร้อมกับ แขกผู้มีเกียรติอีกหลายท่าน ที่มาร่วมงานก็ไปต้อนรับท่านนะครับธรรมดาของแขกบ้านแขกเมือง <laughs> มาเยี่ยมที่ไหน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม เป็นสิ่งที่น่ายินดี ในขณะที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนั่งพักผ่อนอยู่นั้น นักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์อนุบาลยโสธรก็ ขึ้นฟ้อนรำแสดงการต้อนรับ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับ ให้ท่านได้ชื่นชม ความ สามารถของหนูอนุบาลยโสธรนะเรียกว่าเป็นการแสดง นาฏศิลป์ที่อ่อนช้อยให้กับท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีได้รับชมนะครับ นี่ก็เป็นการแสดงแบบย่อมย่อมย่อยๆนะครับ เป็นการแสดงเพื่อการ ให้เกียรติแล้วก็เป็นการต้อนรับ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับ หลังจากที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี นั่งพักอยู่สักระยะหนึ่งจากนั้น ท่านก็ไปขึ้นบนเวที เนี่ยช่วงนี้ท่านมารับฟังรายงานข้อมูล จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนคือท่านผอ.ทัศนะแสงทองทิพย์นะครับ ท่านได้กล่าวรายงานโดย กล่าวถึงข้อมูลของอนุบาลยโสธร ว่ามีการจัดการศึกษาระดับใดบ้าง แต่ระดับนั้นได้มี โครงการอะไรนะครับ เป็นมาตรฐานสากลอย่างไร มีการจัดการเรียนการสอนแบบไหนมีนักเรียนเท่าไหร่มีคุณครูเท่าไหร่ อันนี้เป็นข้อมูลที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนได้รายงานต่อท่าน ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีหลังจากที่ท่านกล่าวจบก็เป็นบทบาทของนักเรียนนะลองฟังนักเรียนกล่าวรายงานต่อท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับเป็นบางช่วงบางตอนนะครับลองฟังดูครับ
And our four deputy directors, Missus Rapi Panchaiwarittikul, Deputy Directors of Academic Affairs. Missus Sukanda Kaewbupha, Deputy Directors of Human Resources. Mister Niwat Khamtawi, Deputy Directors of Finance Department. And Mister Parinya Ratana, Deputy Directors of General Administration.
尊敬的各位评委、各位老师，我是ศิลวิศิริพงศรี小学六年级的学生，也说通幼儿园学校小英语项目乐类，欢迎各位评委。首先，我来介绍一下我们校长和副校长。
ดิฉันเด็กหญิงเอื้อกรการสุรินทร์อัศวะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกท่านเข้าสู่โครงการเปิดประตูสู่สถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลยโสธร Open House สองพันยี่สิบสี่ สร้างโอกาสทางการศึกษามิติใหม่แห่งการเรียนรู้ก้าวสู่ยุค เอ ไอ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดิฉันหวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับหลังจากที่ท่านผู้อำนวยการแล้วก็นักเรียนกล่าวรายงานต่อท่าน
วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมก็มีท่านท่าน
ผู้ช่วยรัฐมนตรี คือท่าน ดร. ศิริพงษ์
ผอเขตนะครับ
อังคสกุลเกียรติ
ท่านผอเขตประถมศึกษาเขตหนึ่งเขตสอง
เมื่อฟังคำกล่าวรายงานเสร็จ
นะครับท่านรองศึกษาธิการจังหวัด
ท่านก็กล่าวพบปะกับคณะบุคลากรครูนักเรียน
นะครับมาด้วย วันนี้ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการต้อนรับที่
อยากให้ท่านที่เคารพ ได้รับฟังคำกล่าวของ
ที่อบอุ่น อุ่นมากๆอยากจะดูดนตรีอยากจะดูอะไรมากกว่าก็จะไม่รบกวนเวลาท่าน
ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี แล้วก็ ขอเรียนว่าเป็นบางช่วงบางตอน
นะครับต้อง ต้องขอชื่นชมนะครับโรงเรียนอนุบาลยโสธรที่จริงๆได้มีโอกาสไปพบกับท่านผอ.และก็ได้ไปพบกับเด็กของท่านที่ได้ไปรับรางวัลนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็แอบชื่นชมอยู่ว่าเอ๊ะอนุบาลยโสธรเนี่ยเราไม่เคย
ลองฟังดูนะครับท่าน
ยังไม่เคยรู้จักกันเลยไม่เคยได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนเลยนะครับวันนี้เลยได้มีโอกาสมาเยี่ยมมาให้กำลังใจนะครับเห็นน้องๆน่ารักมากนะครับน้องๆพูดภาษาอังกฤษเก่งมาก พูดภาษาจีนเก่งมากนะครับ ตอนแรกนี่ตั้งใจว่าถ้าคนไหนพูดภาษาจีน ที่เราฟังไม่ออกเนี่ย จะต้องขอให้แปลทีละบรรทัดกิจกรรมได้ได้แสดงออกขอให้น้องๆมีความสุขนะลูกกับการ Open House วันนี้ขอให้มีความสุขกับการแสดงนะครับ แล้วก็ขอให้มีอนาคตที่สดใสนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่เรียนดีมีความสุขตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ
ครับหลังจากท่านกล่าวจบก็เป็นการบันทึกภาพร่วมกันทั้งคณะครูและก็นักเรียนนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ไปพบกับนักเรียนตามซุ้มผลงานต่างๆนะครับ
ส่วนวิธีติดตามใช้บ้าน ของเราพื้นฐาน
นี่ ท่านมาพบ
ออนไลน์ของเรา
กับหนูๆแล้วนะครับ แต่จะเอาภาพบรรยากาศตอนที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี
ปห้าของเรา มีเกมออนไลน์เกม
ไปพบกับนักเรียนในแต่ละซุ้มนะครับ
และมีผลงานของนักเรียนอีกมากมายหลายอย่างให้ท่านชมค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่มีคำบรรยายอะไร
ขอยกตัวอย่างเกมออนไลน์ค่ะ
เอาภาพบรรยากาศ ทั่วๆไปนี่แหละ
หนึ่งคือเกม
มาให้ท่านที่เคารพ
Booklet ที่นำการเรียนการสอนมาสู่รูปแบบเกมออนไลน์ค่ะ
ได้รับชมกัน เป็นการ บรรยายโดยภาพนะครับ
และเพื่อนๆที่นั่งอยู่ตรงนี้คือ
นะด
ผู้ที่มาทดสูอบการเล่นเกมค่ะ
แทบจะทุกซุ้มนะครับ
หากท่านใดอยากเล่นสามารถสแกนคิว
นึกว่าท่านนี่
อาร์
เป็นว่าท่านด
คนไหนสิงคนไหูนสิงครับ
อย่างใกล้ชิด พบปะกับหนูๆพูดคุยซักถาม
คนไหนอะไรเนี่ย ปังเหรออันปันอันปันใช่ไหม
นะ ถือว่าท่านนี่ให้ความสนใจให้ความเป็นกันเองกับเด็กๆเป็นอย่างดียิ่งทีเดียว
ปัน อ๋ออมรพันธ์นี่คุณครูใช่ไหม อ๋อครับเห็นชื่อรู้เลยว่าครูแน่
สมกับเป็น ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะครับเอาไปชมภาพบรรยากาศต่อไปครับ
คนนี้ใคร P S อะไรเนี่ย
หลังจากที่ท่านได้ชม
อ๋อเหรออ่านว่าอะไรชื่ออ่านว่าอะไร
ภาพบรรยากาศที่ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีพบกับเด็กๆแล้ว
ไม่ P S
ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านที่สนใจรับชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ปกครองที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นจนจบ ขอขอบคุณ ทุกท่านในโอกาสนี้
โอเคเอาลองเลย
ขอบคุณครับ
โอเคเอาลองเลยเอาเอาสำนวนสำนวนไทยเอา ไหนลองยัง ลองยัง ลองแล้วใช่ไหมเอาแชร์ได้ไหมแชร์หน้าแชร์หน้าจอได้ไหมน้องย่อมแพ้ไปหมายถึงอะไร
วิชาซึ่งก็คือวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์
หมายถึงอะไร
ในเกมออนไลน์จะมีข้อสอบนะคะให้เด็กๆได้เล่นนะคะ
มะนาวไม่มีน้ำเป็นไงเป็นไงมะนาวไม่มีน้ำเป็นไง
ตอนนี้นักเรียนกำลังเล่นเล่นเล่นอยู่ในระบบ
คำถามยากนะเนี่ย คำถามยากนะเนี่ยเอาพูดหน่อย เอาบ้างคะ นี่ดาวอะไรมีวงแดงๆมีจุดแดงๆดาวอะไร โอเค โอเคครับขอบคุณนะครับ
ดิจิทัลคือ บุคคลที่สามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและอินเทอร์เน็ตได้อย่างฉลาด
ห้าร้อย
หาข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก คิว อาร์ Code ด้านหน้าได้เลยค่ะ
เล่นกี่ชั่วโมง แม่บ่นไหมเล่นเกม
ได้บัตรเสี่ยงดวงค่ะ ที่หยิบบัตรเสี่ยงดวงค่ะเพื่อเสี่ยงดวง
ขึ้นยานอวกาศมาสองชนิด
ต้องตอบคำถามให้ถูก
แล้วถ้าตอบไม่ถูกอ่ะ
ถ้าตอบไม่ถูกค่ะ
ใช่ไหมดังนั้นดาวเคราะห์ที่อาจจะอยู่ได้อย่างเช่นดาว
ดาว ดาวดาวอังคารดาว
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ยาผาค่ะ
ไปเลยลูก เข้าไปไหมเข้าไปข้างในไปหนูเข้าไปน้ำข้างในเลยลูก
โอเคขอบคุณครับเขียนเองด้วยเนี่ย ยิ้มยิ้มทำไมทำไมทำไมที่ชอบลำไยเพราะว่า
รับชมที่บูธนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
แล้วลองปิดแล้ว แล้วมีแล้วมีอะไรรองไหมมีอะไรรองข้างล่าง เราถึงเช้า เหรอแล้วเราไปขายให้เพื่อนไปทำอะไรไปเลี้ยงเล่น
Advance ค่ะ
เป็นบูธโชว์รางวัลพระราชทาน
Okay, good, good morning.
เยาวชนดีเด่นบูธเกียรติบัตร อาร์ ที เต็มร้อยคะแนน เกียรติบัตรนักเรียน เอ็น ที เต็มร้อยคะแนน และก็ โอเน็ต เต็มร้อยคะแนนค่ะ
โอ้สุดยอด
Good
Good morning, ladies and gentlemen.
สลาสารรัฐ
My name is Nathanan Intusahitrakul. We are students from Anuban Yasothon School. Today, we proudly to present our project, the Financial Management Application for Students.
Nowadays, communication technology and the internet have occupied an important role in daily life, especially in terms of financial management. Using application on smartphone can make personal financial management easier and more convenient because you can track your incomes, expenses, and plan your finances anywhere and anytime. Creating financial management app is an important project.
Smartphone or devices that can use the app sheet application five part of data. Sheet one, the income database. There are three columns consisting of date, income, amount of money.
About expenses and financial management that's useful information such as stories, cartoons, or others, which has two columns, a title columns and a data links column.
So, look what I have. It's uh, an orange.
Yes, okay. How about you, Director? Can you
Uh, fried rice.
Okay, fried rice. Thank you very much, sir. Okay.
ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมมัน ทำไมมันออกนอกเส้นทางครับ
เพราะแสงครับ
เพราะแสงอ๋อแสงแสงมีผล
มันไม่เหมือนในห้อง
อ๋อ
ที่มันใช้ในการบันทึกครับ
อ๋อโอเคอ่ะวันนี้เขาเรียกรู้สาเหตุนะ
มันขึ้นมันขึ้นเนินไม่ได้
อ่า โอเคใกล้เคียง